ความถี่ของเสียงแมว 20 เฮิรตซ์และ 150 เฮิรตซ์ช่วยบำบัดอาการเจ็บปวดการอักเสบอาการปวดเมื่อช่วยการเจริญเติบโตของกระดูกการรักษากระดูกหัก การเจริญเติบโตของกระดูกการรักษากระดูกหักและบรรเทาอาการปวด งานวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับความถี่ที่สังเสริมการเจริญเติบโตของกระดูกการรักษากระดูกหักการบรรเทาอาการปวดไม่ปราศจากความเจ็บปวดและการอักเสบแสดงให้เห็นว่าความถี่ระหว่าง 20 เฮิรตซ์และ 150 เฮิรตซ์เป็นความถี่ในการรักษาแมวทุกสายพันธุ์มีความถี่เสียงฟี้อย่างแมวอยู่ระหว่าง 20 เฮิรตซ์และ 150 เฮิรตซ์ยกเว้นเสือชีต้ามีความถี่ที่ 25 50 100 125 และ 150 เฮิรตซ์ สิ่งนี้สอดคล้องกับความถี่การรักษาที่ดีที่สุด ลียองตั้งข้อสังเกตว่าการกระตุ้นให้แมวลดความเครียด การลูบคลำแมวที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดความสงบมาลดอาการหายใจลำบากในหายใจในแมวและมนุษย์นอกจากนี้ยังช่วยลดความดันโลหิตและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจเจ้าของแมวมีความเสี่ยงลดลง 40% ที่จะเป็นโรคหัวใจ พลังการรักษาของแมวเฟอร์เชื่อว่าจะช่วยให้มีการติดเชื้อบวมและปวดกล้ามเนื้อการเจริญเติบโตและการซ่อมแซมเอ็นและการเคลื่อนไหวร่วมกัน ทำตัวดีกับคิตตี้น่ารักน่ารักในบ้านของคุณเธออาจจะทำอะไรสักอย่างให้คุณ แปลจากเว็บ https://auto.com/ Credit Page Sound and One Energy Healing.